ค่ะฉะนั้นพาตัวใจกลับบ้านมาสู่เนี่ยบ้านหลังใหญ่อันนี้เนี่ยนะคะสองฐานนี้ก็ก็คือหลักการพื้นฐาน
ค่ะ
หลักการพื้นฐาน แต่ทีนี้ทีนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้เปลี่ยนเทคนิคในการทำเข้าใจไหม
ค่ะ
โดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการสอนตามประเพณีเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยนั่งขัดสมาธิหลังตรงหลับตาแล้วก็ดูลมหายใจใช่ไหมนี่ก็ฐานที่หนึ่งใช่ไหมแต่ว่าลักษณะอันนี้เนี่ยคนไทยเราเนี่ยทำเนี่ยเป็นส่วนมากทำโดยตามประเพณี
ค่ะ
แต่หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าฉันทำไม่ได้มันนั่งหลับตาเฉยๆเนี่ยมันทำไม่ได้มันทำยากนั่งขัดสมาธิถ้าคนอ้วนหน่อยมีปัญหาเรื่องเข่าอะไร
ค่ะ เข่าค่ะ
เขาก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะหาวิธีการอย่างอื่นอย่างไรที่จะให้คนที่เขาไม่ถนัดที่จะทำแบบตามประเพณีเนี่ยมาทำสมาธิมาฝึกสติปัฏฐานได้ด้วย ตรงนี้แหละค่ะที่อาจารย์ก็เลยพยายามที่จะหาวิธีการใหม่นะคะก็โดยให้คนเนี่ยนั่งกับเก้าอี้นั่งกับเอ่อเก้าอี้โซฟาอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่พยายามเนี่ยให้หลังตรงนะคะแล้วแล้วแทนที่จะดูแต่ลมหายใจเฉยๆอาจารย์ก็เอาฐานที่สองเนี่ยมาฐานฐานฐานที่สองเนี่ยยกขึ้นมาให้มันเด่นขึ้นมาโดยการให้คนเนี่ยตบตบตบตีตีตีทุบทุบทุบอะไรต่ออะไรพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะ ให้รู้สึกตัว ค่ะ ค่ะ
เนี่ยพอมันทุบทุบตีตีแล้วเนี่ยไอไอไอฐานที่สองมันจะเด่นขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ
ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้สติหรือตาใจเนี่ยมาตรึงอยู่กับฐานเนี่ยได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะคะตรึงอยู่กับฐานได้ดีขึ้นแล้วก็เอาการเคลื่อนไหวเนี่ยเรานั่งอย่างนี้เนี่ยก็ให้ลูบต้นขาวนรอบหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทุบทุบทุบอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยนี่ก็ยังอยู่ในอยู่ในหลักการพื้นฐานของลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือเราไม่จำเป็นจะต้องนั่งเฉยๆหลับตาเนี่ยมองแล้วก็บางทีก็ง่วงเหงาหาวนอนใช่ไหมแต่ถ้าทำอย่างนี้เราจะรู้สึกตื่นตัวตื่นตัวแล้วเราสามารถเอาสติเนี่ยตาใจมาตรึงหรือมาปักไว้ที่ฐานเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ยคือคือเทคนิคของอาจารย์ที่เรียกว่าแหวกม่านประเพณีเนี่ยออกมาโดยเฉพาะการมาสอนในในยุโรปในต่างประเทศอย่างนี้ซึ่งมีชาวชาวต่างชาติบางคนก็ตัวใหญ่ๆเรื่องซึ่งเขาเขานั่งกับพื้นเนี่ย
นั่ง ค่ะ ค่ะ ลำบาก
ไม่ได้ใช่ไหมนั่งขัดสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องของ
ค่ะ ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยค่ะ <chuckles>
เป็นเรื่องของคนไทยใช่ไหมถึงแม้ไปวัดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีหมอนมีเก้าอี้อะไรที่มันประหลาดประหลาดที่จะช่วยให้ฝรั่งเนี่ยเขานั่งอ่ะใช่ไหม
อา ค่ะ ค่ะ
แต่ตรงนี้แหละค่ะที่ที่อาจารย์คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องไปทรมานตัวกายเขา